โอเคครับวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องทำไปเรื่อยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถให้เพื่อนๆดูนะครับไปชมรถกันเลยนะครับ แล้วก็แต่งสไตล์เดิมๆครับไม่มีอะไรมากครับ เริ่มจากชุดหน้าก่อนเลยนะครับ ชุดหน้าก็ไม่มีอะไรมากครับ โช้คเดิมครับ ดุมแต่งครับ ขอบล้อดีแม็กครับ ขอบล้อดีแม็กแล้วก็ ผมไม่ทราบเลยนะครับว่าอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เพราะว่าพ่อผมแต่งเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดสีเดิมเดิมติดรถเลย นี่ก็มีจุ๊บ ตัวละ5 บาท ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดัมเหมือนเดิมครับ เหมือนกัน นี่ก็ไล่น็อตทองครับ ตัวละ25ครับ นี่เลยครับ25 บาทครับ นี่ก็ตัวละ25ข้างใส่เข้าไปข้างในนี่เลยครับ แล้วก็บูทตัวนี้ ตัวละ13 บาท สีแดงตัวละ5 บาทครับ สติ๊กเกอร์ก็ ตัวละ20 บาทครับ นี่ครับนี่ทำเองครับ ทำเองครับ นี่ก็ที่ปิดไว้นี่ก็ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยปิดไว้ซะเลยมันใช้ไม่ได้ ก็เลยปิดเลย นี่ครับน็อตขาด จริงๆแล้วเป็นน็อตแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็ไล่น็อตทองเหมือนเดิมครับน็อตทองน็อตทอง นี่ครับน็อตทอง มาถึงชุดหลังกันเลยครับ นี่ก็มีบางโซ่ครับ บางโซ่สร้างขึ้นมาครับ เจาะเองทำเองหมดเลยครับ ทำเองครับแล้วก็มีข้างหลังนี่ด้วย ไซส์ยางหน้าก็คือ225นะครับหรือว่า60/100ข้างหลังนี้ก็เป็น ขอบล้อครับ ดีแม็กเหมือนกัน ดีแม็กครับ ยางก็เป็น IRC นะฮะ IRC ครับ แล้วก็ขนาด250 250 หรือว่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า มันเป็นไซส์อะไร นี่เราก็มาดูข้างหลังกันนี่ครับหางเป็ดครับสร้างครับ ก็น็อตทองครับ ก็อาจจะเขอะๆไปนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ล้างนะฮะ น็อตทองครับ125ครับ บูทครับสีม่วง บูทสีม่วงครับ ตัวละ13 บาท นี่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ แผ่นละ35 บาทแผ่นใหญ่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับมีน็อตทองครับน็อตทอง อันนี้ตัวละ50ครับตัวเมียนี้45ครับ โช้คก็เป็นโช้คเดิมน็อตทองครับ ท่อครับ มาพูดถึงเรื่องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ เครื่องนี้ก็เป็นลูกเดิมไซส์100ครับ ลูกเดิมไซส์100คว้านมาครั้งเดียว คาบูก็เป็นคาบูเดิมนะฮะ คาบูเดิมครับ นี่ฮะคาบูเดิม นี่ก็มีเล่นสีนิดหน่อยฮะ โดยรวมรถผมครับ เรามาดูใต้เบาะกันดีกว่า ใต้เบาะก็ไม่มีอะไรฮะ ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็น เบอร์8ฮะ นี่ก็ลายน็อตทองครับ ว่าถังน้ำมัน สนิมแท้100%ครับ นี่ครับ ทำเองครับ ทำเองครับ เอามาจากหลอดครับ ก็ไม่ได้ล้างนะครับ ก็จะดูเคอะๆนิดนึง นี่เราก็จะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ แค่นี้พอนะครับ บ้านคนเยอะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ